สวัสดีครับคำปอย100เรื่องมวยไทย EP ที่ 115 คลิปนี้ขอนำเสนอกล้ารบน้อยศิษย์กล้ารบตีแขวกันครับฟ้าประทาน ดาบรันสารคาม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 เพื่อบ่ให้เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฟ้อยไปจมไปแบบภาษาอีสานเซินสละลา มวยเนี่ยในรายการมวยไทยเกียรติเพชรซูเปอร์ไฟท์ในวันเสาร์ที่ 30 ธันวาคม 2560 เป็นมวยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สนอกว่า เอามาสอดรู้สอดเห็นประวัตินักมวยกันจักหน่อย กล้ารบน้อยศิษย์กล้ารบ อายุ 19 ปีสูง 164 เซนติเมตรน้ำหนัก 114 ปอนด์ชกมาแล้ว 50 ครั้ง ชนะ 35 แพ้ 15 เสมอบ่มี เขาว่าเป็นมวยแทนแก่นศักดิ์สอเทียนโพวันนี้ แต่ว่าซ้อมมาดีซ้อมมาเต็มที่ เป็นมวยสไตล์มวยหมัดธรรมชาติวันต่อไป ส่วนฟ้าประทานดาบรันสารคาม อายุ 16 ปีสูง 171 ซ่อมอน้ำหนัก 112.2 ปอนด์ชกมาแล้ว 30 เถื่อชนะ29แพ้1อันนี้ก็บ่มีเสมอผู้ใด ฟ้าประทาน ดาบรันสารคาม เป็นสื่อค่ายเนาะแต่ว่าเป็นคนขอนแก่นแกลนแกลนพุ่นแล้วคำขวัญก็มีเด้ขอนแก่นนี่พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรก มวยโอลิมปิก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 ดอกไม้ประจำจังหวัดก็แม่นดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณนั่นเองเองเองครับ ส่วนกล้ารบน้อยแต่ว่าอยู่จังหวัดใดเลยบ่ได้อ่านคำขวัญนำเพิ่น <laughs> เอามาเบิ่งมวยกันเลยบาดนี้เอา ยกแหกแรกหมานบ่มีตัวนี้ขึ้นมายกสามเลย เอาสามกับสามเป็นตัว เอา แสดงว่าเป็นมวยซ้ายกันทั้งคู่ สีแดงครับ กล้ารบน้อยศิษย์กล้ารบนะ สีน้ำเงินก็จะแม่นฟ้าประทานส่วนตัว บ่วิ่มวยเงา มวยเงาเข้าดีเนี่ย เบิ่งดูว่า มวยมัดสิมัดได้ดีขนาดไหนกับมวยเงานี่ มันทำไม หน้าตาดีเด้ดีทั้งคู่มัน มาจากไหนมวย มวยไทย เกียรติเพชรซูเปอร์ไฟท์เอาเบิ่งดู ช่วงท้ายปีก็ต้อนรับปีใหม่ช่วงปี2560นี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะมวยมัดเพิ่นน่ะพุ่นน่ะ มันธรรมดาเด้ กล้ารบน้อยไหม แต่เบิ่งดูว่าฟ้าประทานเพิ่นสิประทานหยังมาให้แน่เข้าบ่ เบิ่งดู มองหาพี่เรื่องมันเลี้ยงบัดนี้ ถีบเข้าซะด้วยยาวๆไว้อ๋อยาวไว้ก่อน ฟ้าประทาน นั่นเห็นบ่เสียบเข้าปาดโทหลุยปุดไปหนึ่ง <laughs> โอ้ยังมีหมัดมีศอกตัวนั่นน่ะ ว่าจังไดอายุแค่16 ปี 16 ปีสูง171ได้ช่วงชกแต่ว่าน้ำหนักเบากว่าเด้ 12.2 ปอนด์อีกคนหนึ่ง เท่าไหร่ล่ะ112เนาะ112.2 ปอนด์อีกคนหนึ่ง114 ปอนด์ เอาศอกตัวนั่นน่ะศอกอีกอ่ะถัดมาละโอ้ เอ้ยง่ายมาจากไสเนี่ยฮะ มาจากไสขอนแก่นพุ่นบ่ เฮ้อพุ่นซ้ายแล้วก็ขวา ขวาอีกซ้ายเออเว้ยคือกลมคักจะล่ะ บักลากล้ารบไหม เอาแม่เอาแม่กล้ารบ <laughs> กล้ารบหน่อย โอ้คือ พกศอกมาคักแก่นหน่อย ฟ้าประทานคือประทานคักแก่นล่ะ วางไหนศอกอีกเฮ้ยแตกแล้วเห็นน่ะ เลือดกำเดาก็ออกเลือดกำเดาคือออกอยู่หัวบัดนี้
จมูกสองรูจมูก ไม่ยอมครับแตกหมด
เลือดจมูกไหมออกน้ำมันออกสองหม่องเนาะเลือดกำเดากับเลือดกำหัว <laughs> ออกที่หัวเนาะมั้งเนี่ย ปวดโอ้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  พกขวานมาด้วยเหรอเอาพกขวานมาด้วยเหรอโอ้ฮะหมดยกต้นโอ้กรรมการ <laughs> ยืนนักเลง <laughs> ท่าทางนักเลง <laughs> เอา ยกสามมาใจ ยกแหกแรกยกแรกแหกหมานป้าดทุเลือดนั่นน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ปาดโทษบ่ธรรมดาหัวอีกเลย โอ้เลือดกันกำเดาหัวออกนั่นนี่ เลือดจมูกก็ออกกำเดาหัวห่วย แตกหลายแท้ ว่าจังไหนสู้ตัวกล้ากล้ารบน้อย สิทธิ์กล้ารบไหมน้ำกระเมิดที่นี่โอ้ยเอามาให้น้องมวย <laughs> น้ำกระเมิดบ่ น้ำมนต์ไหม เอาเสร็จเลือดให้จังน้อยห่วยเป็นตาย่านพดเอิ้นน่ะ เว้าจะคว่ำปันได้ยินเนาะ ว่าจังไหน
กลับมาตามต่อนะครับโอ้โห
ก็ได้สู้ต้อนตัวบ่ทันสลบไหมว่าซั่นวะ ซื้อกล้ารบน้อยไหมก็สิกล้าเฮ้อเอาสโลโมชั่นให้เบิ่งเฮ้อ นั่นอัปเปอร์คัต ขวาแล้วก็ซ้ายอีกขวาอีก โอ้เอา มวยเขาเรียกว่าหมองูตายเพราะงูเขาว่า กล้ารบน้อยมวยหมัดพะนะ จะไปจังไหนหมัดธรรมชาติเจอมวยเงา มวยเงาวางไหน นั่นน่ะ16 ปีสูง171ก็มันธรรมดาสิมีสิทธิ์สูงขึ้นอีกดิ กับผู้หนึ่ง19 ปีได้เปรียบอายุ19 ปีเอาไว้ไหน ถีบ โอ้ยกที่4เนาะมวยซ้ายกันซ้ายทั้งคู่เลย ว่าไหนโอ้ ถีบ วันถีบวัระยะนี่ม่อนยันหลักประหลอดเอา โอ้โหน่ะย้อนเข้ามาจากขอนแก่นโอ้น่ะโอ้น่ะ เป็นไงโอ้กรรมการก็ยืนไกลเนี่ยระวังเด้อ แต่ว่าท่านี่นี่เห็นไหม โอ้ยแขนเงือกไว้ไหมแล้วก็เสียบเข้าไหม เขาเรียกว่าคัดในที่ล็อกคอแล้วก็เข่าเสียบเข้าไปนะ ฉลาดได้เลยนะเวลาเข่าประกบวงใน นั่นเห็นว่าบัดนี้เสียบต่อว่าไหน กล้ารบน้อย ช่วงเสียเปรียบว่าเป็นหยังน้ำหนักได้หลายก็บ่แม่นบ่114 ปอนด์ไหมต่อ 112.2 ปอนด์เอาแล้วมึงดู น้ำหนักก็หลายกว่าตัวหน่อยเนาะ อันนี้มวยยาวมีอนาคตได้นี่ยาวๆสินั่น เสียบเข้าไปยันเข้าไปนั่นโดนแล้วนะมัดว่าจังไดเขาอยู่บ่ แยก จะกว่ากันเนี่ยหลายมนงู เอา เสียบนั่นโอ้ศอกว่านั่น หมัดเท้าเข่าศอก ต่อยเกินอายุเล็กหน่อยมูนี่เนาะ ยังไม่ทันถึง20เลยกำลังดีมันละเลือดล้มเลยบ่โอ้ยบริจักเมื่อยล่ะนี่ นึกถึงตัวเองดอกว่าสมัยอายุ18 ปีต่อยเนี่ยบ่เมื่อยไงเลยครับ เอ้ยหักข้อตีเข้านั่น ว่าไหนคือเหลียวหาพี่เลี้ยงบ่อย ถีบยันไว้ก่อนถีบขวายันไว้โดนมัดซ้ายเข้าไปที่ท้อง กอดรัดแอวไว้ปันงูเอา แยก รัดแน่นนี่ โอ้กัดถีบยอดหนาเลยมันเถอะนี่ก็เตะซ้ายขึ้นนั่นตัว อ้าวเตะซ้ายขึ้นคือการนั่นซ้ายหมัด ไปจังไดรัดให้แน่น เอานี่วัดระยะบ่ ว่าจังไดว่าจังได
นี่ครับแม่ครับลูกพยายามนี่มีครับ คือไม่ยอมทิ้ง
โอ้ห้วยเป็นหยังบัดนี้ห้วยกรรมการ โอ้คือแม่นซ่อมมาโดนแล้วเนาะ ค่ายฟันยางป๊าดดูเลือดดังไหมเลือดดังออก โอ้ ฟ้าประทานเข้ามาให้ตัวนี้ตาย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  โอ้ชนะสันตัวขอโทษขออภัย
ฟ้าประทานดาบรันสารคาม
ว่าจังไหนบัดนี้
แน่ลูกกงเสยครับน่าจะมี
รับรางวัลบ่
ให้ทางด้านของพระประธานอยู่แล้ว
ก็เป็นอันว่า กำหนด 5 ยกเนาะ มาฮอดยกที่ 4 ก็เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ซั่นตั๊ว คันเป็นแบบนี้ ว่าจั่งใด จังหวะเสียบนั่นน่ะ บุ้ย มือขัดได้ รอจังหวะมาโดนแล้วกรรมการก็ได้ สโลว์โมชั่น เข้าล็อกนี่ปั๊บ โอ้ ดูกทรวง กระดูกซี่สุดท้ายพอดีเลยนะ ตับไตไส้พุงขี้หักในโดนเขาเอิ้น <laughs> ว่าไง เสียบตัวเดียวนี่ โอ้ย เข้าแหลมๆ จ่อยๆ นี่ เสียบทีเดียวก็ได้แล้ว พุ้นน่ะ กรรมการยุติการชก เกินน็อกเอาท์พุ้นแล้ว บ่ต้องนับอิหยังเลย เฮ้ย ได้เบิ่งหลายมุม เบิร์ดอายวิวก็มี ขอสวัสดี ขอขอบคุณสำหรับคำปอย 100 เรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย